ตอนที่เจ็ด เพลงที่แมวรอฟัง เธอชื่อแพร นักดนตรีหญิงผู้เคยเชื่อว่าดนตรีรักษาหัวใจคนได้ แต่ตอนนี้เธอไม่ได้เล่นมันอีกแล้ว สองปีเต็มหลังจากวันที่เขาจากไป เขาคือคนรักของเธอ คือคนที่เธอเคยเล่นเพลงให้ฟังทุกค่ำคืน คือคนที่เชื่อว่าเสียงเปียโนของเธอจะดังไปถึงดวงจันทร์ แต่วันหนึ่ง เขาประสบอุบัติเหตุจากไปทันที โดยที่เธอยังไม่ทันได้ขอโทษ ขอโทษที่วันนั้นเธอทะเลาะกับเขา ขอโทษที่ไล่เขาออกจากห้อง และปิดประตูลงอย่างเย็นชา ขอโทษที่เธอเลือกความเงียบแทนคำว่าขอให้ปลอดภัย แพรไม่เคยเล่นเพลงอีกเลยตั้งแต่วันนั้น เพราะเธอรู้สึกว่าเธอไม่คู่ควรกับมันอีกแล้ว แมวตัวหนึ่งในคืนฝนตก คืนหนึ่ง แพรกลับจากร้านสะดวกซื้อ ขณะที่ฝนเริ่มซา เธอเห็นแมวสีเทาตัวหนึ่ง นั่งอยู่ใต้หลังคาเก่าๆข้างตึก มันจ้องเธอด้วยดวงตากลมใสอย่างประหลาด เหมือนเคยรู้จัก เหมือนกำลังถามว่า ทำไมเธอหยุดเล่นเพลง เธอหันกลับ แต่รู้ตัวอีกที เธอก็อุ้มมันกลับมาบ้านแล้ว ในคืนเดือนดับ แมวนั่งมองเธอนิ่งๆ ขณะที่เธอเปิดเปียโนออกมาปัดฝุ่น ยังไม่ทันที่เธอจะสัมผัสคีย์แรก เสียงแปลกๆดังจากระเบียง ที่นั่นมีประตูไม้บานหนึ่ง ที่ไม่เคยอยู่ตรงนั้นมาก่อน บนบานประตูมีป้ายเล็กๆ ร้านหนังสือแสงจันทร์สำหรับคนที่กำลังอยากให้อะไรบางอย่าง อย่างเช่น ให้อภัยตัวเอง ภายในร้านกับเจ้าของร้าน และแมวอีกหนึ่งตัว ชายหนุ่มเจ้าของร้านยิ้มอ่อน แมวตัวหนึ่งในร้านกระโดดขึ้นไปบนตักเธอ มันคล้ายกับแมวของคนรักเธอมาก แมวที่เขาเลี้ยงไว้ก่อนมันจะหายไปหลังเขาเสียชีวิต ชายหนุ่มยื่นหนังสือให้ ชื่อปกนั้นคือ บันทึกของคนที่รอฟังเพลงสุดท้าย ในหนังสือเล่มนั้น เล่าเรื่องด้วยน้ำเสียงของชายหนุ่มคนหนึ่ง เขาเคยมีคนรักที่เล่นเปียโนให้เขาฟังทุกคืน แต่วันหนึ่ง เขาทำผิด พูดอะไรแรงเกินไป ทำให้เธอเจ็บปวด เขาถูกเธอผลักไส และไม่เคยได้เจอกันอีก แต่เขายังคงรอฟังเพลงของเธอทุกคืน จากข้างนอกห้อง แม้เธอจะไม่รู้ และในคืนสุดท้ายก่อนเกิดอุบัติเหตุ เขายืนฟังเธออยู่หน้าห้อง ได้ยินเสียงเปียโนเบาๆที่เธอซ้อมเพียงสี่โน้ต แม้จะโกรธกัน แต่เธอยังเล่นเพลงนั้น แพรหลั่งน้ำตาทันที เพราะเพลงที่ชายในหนังสือพูดถึง คือเพลงที่เธอเล่นแค่สี่โน้ต ก่อนจะตัดใจไม่เล่นต่อ เธอไม่เคยบอกใครว่าทำแบบนั้น แม้แต่เพื่อนสนิทก็ไม่รู้ แต่มันถูกเขียนอยู่ในหนังสือเล่มนี้ เธอเงยหน้าขึ้น มองเจ้าของร้าน คุณรู้ได้ยังไง เขาไม่ตอบ แต่แมวตัวที่เธออุ้มมา ก็กระโดดขึ้นไปนอนบนเปียโน ขดตัวเงียบๆ เหมือนเคยนั่งตรงนี้มาก่อน บนปลอกคอของมัน มีจี้เล็กๆที่เธอเคยให้ไว้กับแมวของเขา สลักไว้ว่า ฟังเพลงนี้แทนฉัน หากวันหนึ่งฉันไม่อยู่ คืนต่อมา แพรนั่งหน้าคีย์เปียโน เธอเล่นเพลงที่เธอเคยเขียนกับเขาจบเป็นครั้งแรก ในห้องที่เงียบงัน มีแมวสีเทานั่งเฝ้าเหมือนเคย แต่ครั้งนี้ น้ำตาของเธอไหลอย่างอ่อนโยน ไม่ใช่เพราะเจ็บปวดอีกต่อไป แต่เพราะให้อภัยตัวเองได้แล้ว บางเพลงไม่มีใครได้ยินอีก แต่บางเพลงยังคงสะท้อนในหัวใจของใครบางคนตลอดไป แม้เขาจะไม่อยู่แล้วก็ตาม